ครับยอดไปยามบังมาพอดีครับ ใส่พันพันนะพี่มาเบิ้งให้ ครับมาเบิ้งไอ้ไอ้ยอดเพิ่น ได้ปลาไหลครับโอ้
โอ้
ครับ จังหลังนี่บ้างนี่ไอ้ สามสิบกว่าพุ่นครับปลาไหลครับโอ้โอ้โหครับดึงอีกแล้วครับเนี่ยเอ้ยย้ำเศร้าเลยดึงสิละเอาน้ำมันบกตัวนี้ไหม
เอามันบก
ครับ
ไป
อึบครับครับครับมีตัวครับพี่น้องครับ เออ เกี่ยวเลยครับเกี่ยวปากเลยครับนี่ครับพี่น้อง โอ้กระบุดครับนี่เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ นี่ครับปลาช่อนครับ นี่ครับพี่น้องมองหัวใดดิ ฮึฮึฮึ ฮึ ฮึ โอ้ โอ้ปลาดุกครับนี่ ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมช่อง YouTube คนบ้านนอกครับมื้อนี้ก็มาพอกันอีกนะครับ สิพามายามเบ็ดใส่ไว้เมื่อคืนครับวันจันทร์ที่เก้าครับ พฤษภาคม อ่าสองห้าหกห้าครับผมไปติดตามกันเบิ่งนะครับว่าสิได้เจ็ดตัวครับใส่เบ็ดไว้เมื่อคืนครับเงียหวกเด้อครับผมไปครับพี่น้องไปติดตามกันเบิ่งครับผมไปพัน
ครับ
ครับ ก็มายามเบ็ดย่ำเสากันครับผม คือบ่น้อย่ำเสานี่ เงียบมันบ่ กินคือจังย่ำขึ้นบ่นี่ครับไปพยายามต่อเอาเอาไง มากู้เบ็ดน้ำครับผม มาขึ้นนี่ก็มาดึกครับ มาดึก เลิกงานมาดึก มาใส่ยามขึ้น กินอยู่รอบรอบเครื่องครับ <laughs> กินอยู่รอบเครื่องครับทั้งฝนตกน้ำ เดี๋ยวมาเบิ่งเช้านี้ครับสีหมันบ่ครับพี่น้อง อยู่ทงอยู่ทาคือเก่าครับผม ใส่ ต้องมีดึงนี่บ่ ฮึฮึฮึ ฮึ บ่แม่นเว้ยอีหยังตูน ตกใจเบิด น้ำติงตกใจเบิดเลยครับผม เดี๋ยวเก็บเบ็ดไปเลยครับพี่น้องครับเบยลงมาใส่เลยครับ เก็บเบ็ดไปน้ำครับ โอ้เหี้ยหล่อนหมดเลยครับนี่พี่น้อง ท่าน เขาเขาใส่ก่อนกระบาลเขาก็ใส่อยู่หลังนี่ปะ โอ้ใส่สุกหลัง
ใส่สุหลัง
ตัวนี้บ่หลังนี่บ่ปลาดุกใหญ่แม่นบ่ มาขึ้นนี่ครับ ไปต่อครับพี่น้องครับผมแต่สีเลี้ยวเนี่ยครับ เพราะว่ามายาม ย่ำเศร้าครับมันแจ้งหูแจ้งตาครับ มาขึ้นมากับพานต่อมครับพานหมด ครับ หมันระดับหนึ่งครับเปิดหัวฤดูกาล ใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดขั้น ลองใส่เบิ้งครับ
ใส่ด้วยความฝนตก
ใส่พาฝนครับพาใส่ฝ่าพายุบ่เป็นบ่พาน ฝนตกข้ามหัวทั้งไทยของน้ำทำใส่เบ็ดน้ำครับผม เอาไปไป โอ้เก็บเบ็ดอยู่ นะครับเดี๋ยวให้เพิ่นออกหน้าเอาก็ถ่ายเพิ่นไปครับยามไปครับพี่น้องครับ มีตัวให้พี่น้องมึงบ่ครับ มื้อนี้ครับ เช้านี้ที่บ้านพันขางครับ ครับเอ้า คือแอนจังซั่น
โกงเลย
คือโกงแท้ รุดบ่ ฮะ ฮะนี่เฝ้าแอนคือแอนแท้พี่น้อง ผมเบิ่งอยู่
หลุด
โอ้ยพุ่นน่ะดึงเข้าไป รุด พันไม้ โอ้ยไม้มันหลายครับ โอ้ย ป้าแต่เป็นเฮามาเมื่อคืนนี่เสียอยู่นี่ เป็นมาพัน เฮ้ย
บ่เป็นหยัง
ครับ เลี้ยงไว้ก่อนครับผม
ให้มันลงก่อน
ไปตัว เอาไว้รอบหน้า ครับ เออ ครับพันอีกแล้วครับเบิดเหยื่อเบิดบ่ เบิดสุกหลังครับเหยื่อหัวครับ ต้องยามดูๆครับเสียบเหยื่อดูเอาครับ มันขึ้นกลับตีสามพุ่นครับ
ใส่เบ็ดแล้วที่
ครับบรรยากาศยามเช้าครับนี่เป็นอันห้องแง่งครับ ห้องแง่งมันจะมีอ่า ปลาบัวอยู่ข้างหน้าครับพี่น้องครับ นะครับ เบิดหรือเปล่าฟังนี่พัน ไปครับพี่น้อง อึ๊บ พอได้รุ่นบ่มีตัวจักหลังสองหลังให้พี่น้องมึงบ่ คลิปเมื่อคืนก็สิพุ่นแล้ว โอ้ยังมีตัวอยู่เลยอาจารย์ เงี้ยวเงี้ยวหัวยังดิดอยู่ครับหลังพุ่นครับ ไปจังไทยอันมีตัวให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ก็ได้สี่นาทีห้านาทีแล้วครับผม เสียวเรียวๆเลยบ่ พัน เงาเลยบ่
เอาเงาก็ได้
โอ้เอาเงาก็สิเป็นชั่วโมงหนึงคือกันบ่ บ่นะเพราะว่ามากู้เป็นซื่อๆไหมมายามเป็นยามเช้าครับ
เดี๋ยวคันได้เดี๋ยวยังไทยก็ได้ครับ
เออจัง เบิ่ง หลังมันได้เนาะพี่น้องครับผม
นี่ก็ยามได้
อันนี้จักหลังอยู่นี่
ได้สิบกว่าหลังแล้วครับ
โอ้สิบกว่าหลังก็เหลือสามสิบพุ่นดิ
คือไว้เผื่อยามปู
เออ ยามกู้คือไว้ดิครับ <laughs> ใส่สี่สิบหลัง ฮะ
ก็อะไรไก่
ใส่มึงดูเปิดเปิดให้เบิ้งกล้องน้ำเนี่ย
ว้าย
ครับยอดไปยำบังมากพอดีครับ ใส่พันพันนะพี่มาเบิ้งให้กล้องต่อเลยปลาผมมันยำบ่ได้บ่หมาน ครับมาเบิ้งไอ้ไอ้ยอดเพิ่น ได้ปลาไหลครับโอ้
โอ้
ครับ ตั้งหลังนี่บ้างนี่ไอ้
สามสิบกว่า
สามสิบกว่าพุ่นครับปลาไหลครับโอ้
สองสามโล
สองสามโลเลยครับนี่ปลาไหล งามตัวเหลืองหุยๆนะครับพี่น้องครับโอ้หมันฮักหมันฮัก ครับ ต้องใส่ใหญ่ๆอยู่ข้างหลังนี่บ่
น้ำหวงกับใจที่หลง
อืม อ๋อเงี้ยยังครับนี่
เหี่ยบักหอยนี่ละ
โอ้เงี้ยบุหอยฟากเอาบ่
อืม
สุดยอดครับสุดยอดครับนี่วิธีอีสานบ้านเฮาครับผม โอ้อยากอายเพิ่น <laughs> เช้าดี ไปไปไปเดี๋ยวผมไปหาเบ็ดตัวก่อนมีตัวให้พี่ให้พี่น้องเบิ่งว่านี่ โอ้ยเมื่อคืนนี่ก็ก็ยากอยู่ มาใส่เบ็ดนี่แต่ว่าก็คืออยู่เด้ยามคืนแม่ยอด ใส่เบ็ด มันได้อยู่ได้สิบสิบสิบตัวอยู่ ดึงดึงดีขนาดยามขึ้น
ไม่ใช่วะ
ตัวน้อยตัวเท้าๆครับ
ตัวใหญ่
ตัวบ่ค่อยใหญ่แต่ว่ามันจะเป็นช่วงนี้มันกินเทื่อเดียวบัดนี้บ่กินอีกเลยบัดนี้
ฝนตก
แม่นแม่นมามาคำน้ำฝนตกพาน้ำครับไป ลุยต่อ กู้เบ็ดก่อน โอ้ผลมัน ครับไอ้
โอ้
ใส่ มีตัวปะ
นี่ครับ
เอ้ามีตัวพี่น้องมึงครับ โอ้โหครับดึงอีกแล้วครับเนี่ยเอ้ยย้ำเศร้าเนี่ยดึงสิละเอาน้ำมันบกตัวนี้ไหม
อ้าวมันบก
ครับ
ไปยัง
อึบครับครับครับมีตัวครับพี่น้องครับ เออ ครับมีตัวพี่น้องมึงมึงดู
อยากกินอะไรก็บ่ฟ้าวดอก
บ่เฝ้าบ่เฝ้าไปอย่างปลาคอเขาปลาดุก
ไปยัง
ครับปากคอครับ
ปลาดุกมันแล้วดึงแห้งสิตะก็
อืม ครับใส่ซองหลังคู่ไว้ครับ ครับนี่ครับ
หมายที่เด็ดครับ
ไม้ที่เด็ดครับมองนี่
พอปลาคอใหญ่อยู่นี่นะ
มองนี่มันถือจากตัวแล้วขึ้น มองปลาคอใหญ่นี่ไหม
ได้ตัวหนึ่งครับ
มันโดดต่อกันไป โอ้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  เอาเบาเบาเบา ครับตัวน้อยยังคือดินแห้งไงพนะ เอาเถิด กล้องกระถาอยู่เนาะ พันกระได
คันเบียนแอคชั่นดี
เห็นปลาไหลยังไงมือสั่นเห็นบ่อยากอายเพิ่นบ่ โอ้ครับนี่ครับ โอ้มันกินกินเลือกอยู่ตัวนี้ โอ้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 รุสเนาะ เบ็ดแห้งอ่อน ครับ เป็นไงมันหมานครับมันหมานครับมีตัวให้พี่น้องมั้งครับโอ
จะบอกว่ามันมา
้
ยกขึ้นมาเวียดนามแล้วก่อนนะ
ครับ ครับ ครับ
มาครับ
ครับมีตัวอยู่ครับคลิปนี้ครับผม พยายามย้ำเสาครับ โอ้ ครับ เมื่อเมื่อขึ้นได้สิบสามสิบสี่ตัวดิ ครับ พยายามรับเสานี่ครับ เดี๋ยวคนกันเหย้าแล้วครับคนมาทั้งใส่เบ็ดทั้งฝนตกห้ำครับเมื่อคืน มันมาพัน ครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ อยู่ทงอยู่ทาครับมื้อนี้ ไม่เท่าว่าคือได้ประคอหน่อยมาเถอะเออสู่พ่อมึงทีนี้พ่อมึงอ่าได้ประคอตัวไงนึงกูใส่ยังไงกันคือได้ประคอหน่อยจัง <laughs> ไม่เท่าว่า <laughs> มันมีสมีเนาะ ปลามันก็มีรุ่นนี้แหละปลาครับเพราะว่ามันหนาเพิ่นไม่เอาไว้นี่ก็ได้เบ็ดถือไปอยู่บ่ เนี่ย
จอดพูดมัน
ย่างเอาเลยไอ้สิย่างเอาเนี่ยไป มันเสียบ่ โอ้มันออมเฮาใส่ออมไปพุ่นเด้
แม่ไปจอดนี่เอาไม่หันกัน
นั่นบ่ ครับ นี่ ครับบรรยากาศยามตอนเช้าครับ เรือก็เหลือประมาณเช้าหลังนี่นะครับพี่น้อง เพราะว่ากูมันนี่ก็ เบ็ดมันนี่ก็สิเช้าแล้วครับ อันนี้สิเป็นไฮหน้าครับฟังนี่ ไฮหน้า
นี่หน้าพันต้อมครับ
แถว อันนี้ก็
หน้าพันต้อม
นาพันต้อม
ครับสามไร
สามไร่ไปอยู่นี่
นี่ครับ
ก็มีหน้าอยู่อยู่นี่
นี่เนาะครับ
เอาผู้ใดเฮ็ดไปนี่
พี่น้องครับ
โอ้ให้พี่น้องเฮ็ด โอ้ สามไร่ หาตันบ่
<laughs>
ใช่ไหม ไปต่อครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับนี่ครับโอ้ บรรยากาศดีครับอยู่บ้านเฮาครับ อยู่หนองแถวบ้านชีหลง ห้องแง่งบ้านมันค้างครับผม นี่ครับก็ เอ๊ะแปลกว่ามันไม่ค่อยกินช่วงเช้านี่วะ ต้องต้องยามแลงครับต้องช่วงช่วงหกโมงทุ่มหนึ่งนี่ครับแล้วก็ช่วง สี่ทุ่มนะครับกินดีครับปลาครับ แต่ก็ว่ามีตัวหนึ่ง มีตัวให้พี่น้องในเบิ้งครับตัวหนึ่งครับบ่เฝ้าครับ เงียไปสู่หม่องใส่ไหมเนาะหม่องไหนเงียไปปลาถือมันก็หลุดแล้วพันก็ได้
ปลาก็แม่งก็อยู่ร่วมกันแล้วครับ
แม่นบ่
ได้มีตองนั้นมีปลาแล้วครับตึกเหียลงไปแล้วครับ ได้ปลดนะครับ
อืมหม่องใดมีตัวหม่องไหนก็มีปลาพันตอนว่า
ตึกเหียลงไปได้ปลดแต่ครับ
แม่นปลดหยัง
บ่ได้ปลดปลาก็ได้ปลดตัวละ
<laughs>
ครับ
ไปพยายามต่อ ครับไปไปต่อครับพี่น้อง อันนี้เสียบ แห้งไหลจนเบ็ดหัก มีตัวบ่เอ้า มีตัวอยู่ ห่วยมันนี่นี่ มีตัวให้พี่น้องเบิ่งครับ
คนอยู่แล้วครับ
เกี่ยวเลยครับเกี่ยวปากเลยครับนี่ครับพี่น้อง อู้กระบุดครับนี่เห็นไหมครับนี่ นี่ครับ นี่ครับปลาช่อนครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้สายเอ็นสิขาดตัวนี้ ครับปลาช่อนครับพี่น้องครับนี่จ้าจ้าครับ โอ้เกือบรุดเลยพัน ครับ
เว้ยกินซ้ำนี่นะ
ครับตัวซ้ำนี่นะครับปลาครับโอ้ยถือตากัน
โอ้ย <laughs> รุดซ้ำ
เอาเอาหลุดซ้ำบ่โอ้ยเกือบ
<laughs>
โอ้ย ครับปลาปลาปลาไอช่วง ช่วงนี้มันก็ตัวซ้ำนี่น้ำไม่ครับผม ฝนตกใส่ครับน้ำมา โอ้มันหมามันหมามีตัวสองตัวเลยครับ สุดยอดครับสุดยอดครับ อืมว่าสิบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะพัน
ช่วงเช้าก็เช้าอีหลีครับ
แม่นโซโซก็โซอีหลี
ตัดใส่แล้วก็ตีสามกว่าครับ
ครับ
ใส่แล้วเขาเมีย
มันก็พันคักแท้ เฮ้ยตัวอื่นมาเห็นมันก่อน
บ่ตัวนี้
ฮะ
มันมีหมูเกี่ยวแดงกับพันสิล่ะเห็นก็จัง
อ๋อ ครับ โอ้แดดฮ้อนเลยเด้อบัดนี้พัน ตายตายตาย เฮ็ดเวียกได้บ่น้อมื้อนี้ขวดน้ำ ไปยามต่อครับพี่น้อง หลังนี้บ่เอาเลยบ่มันหัก ที่ไว้เล่นบ่ หนังมันหักครับ บ่ได้บ่พลังงาน ครับไปไปต่อครับผม คือบ่ ได้สองตัวครับมื้อนี้เดี๋ยวพยายามไปเรื่อยๆครับพี่น้องมันเหลือหลายหลังอยู่ ฟ้าวมันบ่
จงมันไปทางไงด้วย
ฮะ
จงไปทางไงเนาะ
เอ้ยเจ้าของประมาณก็ว่าจงมาถ่ายไง <laughs> ไปไปหมานอยู่นี่ครับ มาขึ้นกับฟันไปเป็นโลสองโลเหมือนครับนี่ เป็นยังทั้งหมดแดงบ่ โอ้
ไข่
มีใครวะ
ไข่
เดี๋ยวมาจัดการครับนี่
ไข่บดแดงครับ
ไข่มดแดงพร้อมครับผมโอ้ใส่ต้มปลาเออไป
ไข่ตรงพร้อมนะบ่เป็นไข่ผ่านั้นนี่ โอ้ให้หน่อยก็มี
โอ้
เบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง
เอาเอาเอา พุ่นพุ่นพุ่น
เอาก้อนบ่
ทางไหนวะ มันจะหลุดมันจะหลุด
เอาปลาก้อนก็ได้
นั่นพี่น้อง ฮึบฮึบมองหัวใดดิ ฮึฮึฮึ ฮึ โอ้ยสำนีก็มากินเบ็ด <laughs> ได้กัน
เจ้าของทาง
แกงแกงใส่หน่อไม้ส่งกระเสียเพื่อนครับผม ครับปลา มีตัวสำนีนะครับ ดูกันนี่ครับผม ครับมีบ่อัน
นี่ก็มี
โอ้ไข่มดแดงไหม
เดี๋ยวยามเบ็ดแล้วเดี๋ยวมันยัง
อืม ไปต้มใส่ต้มปลากันเลยครับ ไข่มดแดงทั้งมดแดงครับตัวมันไอ้ไข่มัน ได้เบิดครับ ครับ ครับเหยื่อฮวกครับเหยื่อฮวกน้องเล็กเกอร์ครับบ้านยิวครับเพิ่นเอามาฝากครับขอบคุณเพิ่นน้ำเด้อครับผมมา แต่ว่ากับมันสุดยอดเหยื่อสุดยอดเนาะ
ตัวกินดีเด้ ใส่เดือกพร้อม
ใส่เดือกพร้อมครับมัน
ฝนตกอีกต่างหาก
ฝนตกพร้อมครับมัน
เราสิเลือกนะ
ผิดจังหวะนิดหน่อยครับ แต่ว่าก็ได้หมานขนาดครับคลิปเมื่อคืนครับผมอันนี้คลิปเศร้าครับ มาตอนยามเช้า ครับ โอ้เพิ่นใส่ปลาไหลไหมไอยอนไหม เนี่ยนอนดีวะ เพิ่นมักไว้จักมือวะเนี่ยวะว่าจะถามสูตรเพิ่นอยู่ไหม
บ่ได้หมาก
สดๆฝากเลยใส่มันบ่
ใส่คือกันนี่แหละ
โอ้คักคักคัก
ว่าขันขาวมันเข้าเหม็นบ่เข้านี่ก็เลย
ครับผมพาตอมว่ามันเนิบๆอยู่มันแม่นปลาหรือแม่นหยัง ปลาบ่
ไปดิ
เออปลาหยังไง ครับดึงอยู่ครับอีกหลังนึงครับพี่น้อง
ก็เก่งครับเจ้าของน้อง
โอ้มันมันนี่กับปลาเข็งก็ได้ครับปลาหมอครับ เขาเอิ้นก็ ปลาหยังก็อีสานไหมบ้านเฮาไหม
ก็เก่ง
ปลาเข็ง คนไทยเอิ้น ปลาหมอบ่
ก็หมัว
อู้ตัวใหญ่อยู่ดิครับ นี่ครับ
ในตัวเดียวนี่
แต่แต้มซีดิครับผมไปซีแต้มนะครับมีตัวครับผม โอ้มันระดับหนึ่ง ห่วยเขาก็ได้สุดยอดเลย สุดยอดครับ
ยามมันหันอีก
เหลืออีกเป็นว่า โอ้หมองปลากล้วยครับเหลืออีกครับ อืมนี่ครับ สุดยอดสุดยอดครับนี่ น้องบัวครับเป็นน้องบัวครับพี่น้อง ครับ สุดยอดสุดยอดพันต้ม หากินมันครับ ก็พอได้กินแล้วมา มาหากินหาอยู่หากินครับแบบวิธีอีสานบ้านเฮา
บัวตะกี้มีแต่ของหัน จักร้อยสิเต็มนี่เด้อบัด
แม่นบ่มันเพลีย
แม่น
ไม่ไอเม็ดมันเม็ดเม็ดมันลงเลยเพลียครับปลาบัวครับ
ตอนนั้นเด้เฮามาสักซุ่ม
ครับ
มันยังมีแต่หม้องหัน นี่ ข้าวเดียว
ไปพยายามต่อครับพี่น้อง อึ๊บ เหลือฟังคุณบ่ ครับ
มาดู
พันตอมว่ามีตัวอยู่ครับ หลังนี้ครับ ผมก็ตัดช็อตมาเลยครับผม ผมว่ามันมากินเบ็ดต่อ ใช่ซื้ออยู่บ่พัน ครับ
มันปลาดุก
มันเปียกบ่
ว่าปลายบิด
ปลายปลายขั้นเปียกอยู่ครับผมพี่น้องครับ ผมไปไทยมาจะปู้ยางมากครับ ยางมายามบิดมาก มาไทยเอาตัวมันถือหลังเลยครับผมปลาดุกบ่ ครับ มึงครับพี่น้องครับ
บ่อยาก
ครับโอ้ปลาดุกครับนี่ ครับมีตัวอยู่ครับ ตัวซีครับเช่านี่ครับ มันหมานครับ โอ้ ประสบความสำเร็จเลยพัน มันขึ้นเท่าไหร่เศร้าเอ้ยเกือบเศร้าคนดิ สิบตัวครับ ครับ มันหมานครับมันหมานเกือบรุด โอ้มันบรุดแต่มันเขาเลิกไปนี่แล้ว ครับ
มาเบ็ดไหม
แม่นบ่ หมากเป็นไม้พร้อม
อัน อันที่มันหล่อนดูดูมันไม่มีเงียง
โอ้ปลาดุกหน้าหลายเว้ย ตัดขาดหรือยัง
ยัง ขาขายังปวดได้อยู่
ปได้ยินบ่
ยันแตะเงียง
ตอดมือดิ
ยันแตะเงียงมันสิ
ใส่มือเข้าไปดิเออเดี๋ยวบ่พาไปโรงพยาบาลนี่ยาก
เฮ้ย
<laughs> แต่ว่า มันปวดเลยครับมันถึกแทงมือไปเฮียงมันครับผม เฮียงปลาดุกหน้านี่ แต่คนแพ้แต่ว่า กำทั้งผิด กำทางผิด โอ้ยนี่รุดแล้ว ครับ ครับมันหมานครับ สี่ตัวครับพี่น้อง เออหมานอยู่ครับหมานอยู่ ครับ ห่วย ถ้ามีรอยหลังน้องมึงแล้ว เอออันนี้ใส่แค่สี่สิบหลังนะครับนี่
เงียกันยังหลายอยู่
ครับ ครับอยู่ทงอยู่ทาครับโอ้ ฟังคุณผู้ใดปันหน้าเนาะฟังคุณ นี่ครับ ตอนนี้หน้าหน้าหน้าโค้งไกลๆพุ่นครับหน้าพันบูครับ มันปันหน้าอยู่ ไปไปต่อครับพี่น้อง ปลาคอกระโดดเหยียบมาขึ้นนี่บ่บ่บ่กินเลยปลาพัน
บัว
ปลาคอนบืนมากมันนี่พันตอมกระโดดเหยียบครับ
ว่าสิโดดลัดครับ
กระโดดลัดบ่ได้ทำครับ
เดี๋ยว
มันบืนครับฝนมันตกอาบืนครับ
ทำแล้วกระโดดเหยียบนี่มันได้ไหม
แม่นบ่ เบ็ดอยู่ไส
อันนะครับ
พุ่นอู้
นี่โจวะ
คือจมแท้พี่น้องมามึงไปทางนี้ งูคือปลาไหลดึงจ้ะวะ นี่ครับ นี่ครับเมบเมบไปกับพื้นนะครับนี่
มันคือว่าติ
คือบ่ติง ปาดเมบเลยครับนี่ครับ ฮะ มันแม่งอะไร แม่นแม่งอันนั้นบ่ ครับ โอ้หลุดหรือมั้ง
อืมหลุดดี
โอ้หลุด ปาดเสียดายครับโอ้ยมา
อืม
ตัวใหญ่นี่เนาะ นก โอ้ ปาด
ปลาดุกจังสิเจ้าเสียไปวะ
เอามาเสียบมาแก้มือเลยพวกนี้ แม่นนา
เสียบมาเลี้ยงก็ได้
อืม มาแก้ได้นี่มาแก้มือนี่โอ้เสียดายครับมันเจ็บปากแล้วตัวนี้ มันประคอตัวมาขึ้นมาให้เหยียบอ่ะ
บ่บ่พอบ่บ่เกี่ยว
บ่หันเป็นปลาไหลบ่
ปลาดุก
ปลาดุกบ่
ปลาไหล
ครับ
ไปเรื่อยเด้ มันบ่หยุด
เบิดเบิดยังนี่
มันบ่ได้ย่างไป
ครับโอ้ ยังดึงว่ะ แต่ว่ามันบ่ดิ้นเนาะแม่นบ่พัน เบิดไป เบิดแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้เช้านี้ครับ เช้านี้ที่บ้านพันขางครับโอ้น่า เพิ่นคือหมอบเรียบเดนอตัวเนี่ยเขาฟังกัน ครับ ไปเกี่ยว ครับ อืมปลาอย่างวะ พัน
สงสัยแล้วครับ
สงสัยเลยเนาะ
สิได้แก้มือไหมครับ
อืมจะไม่แก้มือไหมครับ หันหน้าพี่ เฮ้ยลากล้องสรุปผลงานนี่ยังดู ยกให้เพิ่นเบิ่งดู ครับได้ตัวมันนี้ครับ เช้านี้ไหม
ได้ห้าตัวครับ
ได้หาตัวอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับมีตัวครับให้พี่น้องเบิ่งครับนี่
ก็ได้แล้วไง
ครับปลาเข็งตัวหนึ่ง ปลาดุกตัวหนึ่งแล้วก็ปลาช่อนสามตัวครับ พอได้แล้วง่ายครับผมไปฝากติดตาม อี พี หน้าน้ำเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับไปครับพี่น้องเราเจอกันไหมครับไป กลับบ้านครับผม โอ้หลังฝนตกครับฟ้าหลังฝนสวยงามเสมอครับ อือหืออือหือ เออ <laughs> หมาน ขึ้นมาครับพี่น้องครับ อุ้ยปลาคอครับพี่น้องครับ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น นะครับหมานเลยครับวันนี้โอ้มันหมานครับ โอ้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 เอ้ามีรุ่นนี้ครับพี่น้องนี่นี่ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับผม ครับนี่ครับ ตัวสำคัญเลย
จะได้ไงเถอะ
ใส่ เงียบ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 เลยพี่น้อง เงียบ ไป อย่าปากดังอย่าปากดังเขาจะยินเออ อู้มันมันมัน โอ้ โอ้ตาตาตาจ๋าพี่น้องนี่ครับ โอ้มันกินกินเลือกอยู่ตัวนี้ โอ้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 รุดเนาะ เบ็ดแหงอ่อน ครับ เป็นไงมันหมานครับมันหมานครับมีตัวให้พี่น้องมั้งนะครับโอ
อย่ามาว่ามันมา
้
ยกขึ้นมาเวียดนามแล้วก่อนนะ
ครับ ครับ ครับ
มาครับ
ครับ โอ้เกือบรุดเลยพัน ครับ
กินซ้ำนี่นะ
ครับตัวซ้ำนี่นะครับปลาครับโอ้ยถือตากัน
โอ้ย
เอาเอารุดซ้ำบ่โอ้ยเกือบ
รู้ซ้ำ
ฮึบฮึบมองหัวใดดิ ฮึฮึฮึ ฮึ โอ้ยสำนีก็มากินเบ็ด <laughs> ได้กัน
เจ้าของทาง
แกงแกงใส่หน่อไม้ส้มกับเสียเพื่อนครับผม โอ้มันมันนี่ครับปลาเค็งก็ได้ครับปลาหมอครับ โอ้ ประสบความสำเร็จในพัน มันขึ้นเท่าไหร่เศร้าเฮ้ยเกือบเศร้าคนดิ สิบกว่าครับ อันนี้ก็ น้าพันต้อม สามไร่ไปอยู่นี่ สามไร่ หาตันบ่ ใช่ไหม